คงบรรยายไม่ได้เนี่ยนะ
ครับ
หัวหน้าลงไปเก็บด้วย
เก็บเอง
แต่ตอนนั้นก็รู้ไหมใครเป็นใคร
ไม่รู้เลยครับไม่รู้รู้นักข่าวคนเดียว
อืม
รู้นักข่าวคนเดียวคือชุดต่างกับคนอื่นใส่เสื้อยืดกางเกงยีนคนเดียว
ที่เหลือนี่คือแยกไม่ออกเลย
แยกไม่ออกก็เพราะว่าสภาพมันห้าวันแล้ว
คือกู้ในช่วงแรกได้มาสองก่อน
ครับ
นักข่าวกับท่านพลตรีตะวัน
ครับผมไม่ได้คนเอามาเอง
เออมารู้ตอนไหนเป็นท่านพลตรีตะวัน
ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้เลย ว่าเป็นใครคือที่เอามาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่แล้ว แต่รู้ว่าเป็นนักข่าวคนเดียวเพราะว่าที่ที่นำร่างมาเนี่ยก็คือร่างที่ เอามาได้ง่ายก่อน แล้วก็อยู่อยู่ข้างบนแล้วเอาเอาท่านท่านแพ็คมาแล้วไปก่อน
นำออกมาแล้วก็แผนก็คือเอาไปที่พันหนึ่งแล้วก็ลงไปที่แปดหกศูนย์
ใช่เป้าหมายไปที่แปดหกศูนย์เลย
นะจากจุดแบ็คฮอคมาที่พันหนึ่งเป็นยังไงเหมือนกันไหมฮะ
โอ้โห สุดๆแล้ว
สุดๆ
มันมันหนักกว่ามันหนักกว่า ฮิวอี้เนี่ย
มันหนักกว่าฮิวอี้ไปที่พันหนึ่ง
โอ้โหหนักกว่ามากคือสามเท่าอ่ะ
คือมันไกลกว่า
มันไกลกว่าคือคือความชันมันมันดิ่งกว่า คือตอนที่ผมลงไปที่ที่แบ็คฮอคเนี่ยผมไม่ได้ลงเหมือนธรรมดาผมคือไหลลงไป
อืม
ไหลแล้วก็ไฟฟ้าต้นไม้ไว้ พอไหลไปช่วงไฟฟ้าต้นไม้ไว้
คือใช้ใหญ่ตัวเราไปแล้วจับต้นไม้จับต้นไม้อย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ ครับ
แล้วขึ้นอ่ะ
ก็ก็โฟวิวอะทั้งขาทั้งมือก็เกียดกายกันขึ้นมา
โฟวิวนี่คือมือตัวเรานะฮะ
ทั้งหมดเลยฮะคานขึ้นมานะครับต้องเกาะต้นไม้แต่ละครั้งแต่ละครั้งขึ้นมา
ก็เหมือนกันคือเอาท่านใส่
อ่ะก็ล็อกไว้ทีนี้ดึง ก็วางแผนทีละช่วงทำล็อกไว้ทีละช่วงดึงขึ้น ดึงขึ้นทีละช่วง
ยี่สิบสองนำออกมาได้สองท่านแล้วส่งกลับมาที่ศูนย์ฝึกรบพิเศษ ยี่สิบสามอีกเจ็ดท่าน
ครับ
เอากลับมาที่เนินพันหนึ่ง
ครับ
รอเวลาถูกไหมฮะ
ครับ
คือมันต้องมารู้สึกว่าจะต่างกันคือวันหนึ่งวันที่ยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นสองท่านไปก่อน
ครับใช่
วันที่ยี่สิบสี่ที่เหลือ
ที่เหลือครับ
แต่วันที่ยี่สิบสี่ เบลตก ก่อนจะถึงอุทยานหัวหน้าตอนนั้นอยู่ไหน
ผมอยู่ที่แผกแปดร้อยกำลังกำลังนำนำร่างผู้เสียชีวิตอยู่แล้วก็วิทยุเนี่ยอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
คือกำลังจะเสร็จภารกิจแล้วชุดสุดท้ายแล้ว
กำลังจะทุกคนเนี่ยกำลังโอเคนะหายเหนื่อยแล้วนะทุกคนเต็มที่แล้วนายทหารทุกนายเนี่ยเวลาพอพอร่างผู้เสียชีวิตผ่านเนี่ยคือน้ำตาไหลทุกคน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใคร ทุกคนเนี่ยผมเห็นแล้วแบบน้ำตาคลอเนี่ยผมคือว่าเฮ้ยหมดแล้วเสร็จแล้ว พอได้ยินเสียงว่าฮอตกเนี่ยโอ้โหทุกคนแบบอุทานมาแบบพร้อมกันแบบอะไรวะ อะไรอีกวะอะไรเงี้ยคำนี้มันมันมัน มันทุกคนมันรับไม่ได้แล้วทุกคนรับไม่ได้เลยแบบ คือมันไม่ไหวแล้วอะมันไม่ไหวผมเองผมยังไม่ไหวเลย
คนเข่าอ่อนเลยนั่นนะ
หมดเลยฮะหมดหมดหมดเลยอะ
อืม
เราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นเป็นฮอฮอใครตก
คือตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าหออะไรยังไง
ใช่
แต่ทำไมมันตกอีกแล้วเหรอ
ตกอีกแล้วเหรอ
แต่ที่สุด ก็ได้ลำเลียงทั้งเจ็ดท่านออกมาเรียบร้อย
ครับ
นะฮะแต่ว่าพี่สมเกียรติเป็นคนที่ตอนนั้นยังไงฮะก็เข้าไปลำเลียงเจ็ดท่านสุดท้ายด้วยอยู่ในคณะที่ไปลำเลียงออกมา
ด้วยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปลำเลียงในสองเที่ยวท้ายเนี่ย กำลังตรวจเครื่องที่จะทำการบิน
อืม
ข่าวส่งมาว่าฮอตก
อืม
โอ้ ข่าวอ่อน
คนเป็นนักบินนะนะ
ทำไมพวกเราไปครับ เสียใจ
อืม
ครับ
ถึงจะคนละหน่วยงานก็เถอะ
ครับ แต่ด้วยหน้าที่เราทำหน้าที่ต่อ
ที่จริงขาสั่นไหมฮะว่าคือมันต้องมีอะไรแล้วหรือเปล่าทำไมตกสามลำ ความเป็นนักบิน
ก็มีมีมีส่วนครับ แต่เราไม่ทำไม่ได้
อืม
ผู้ ร่างผู้เสียชีวิตยังอยู่ด้านใน
อืม
เราต้องปฏิบัติให้เสร็จ เพราะญาติก็รออยู่ เราบินต่อ ไม่คิดอะไร
จริงๆตอนแรกก็ยังไม่บินเหมือนกัน
คือ คือไม่ไม่ไม่คิดนะเราต้องบินต่อ
ต้องบิน
ครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากเบลตกฮอของกระทรวงทรัพย์รวมถึงกระทรวงเกษตร
ครับ
ก็ยังต้องบินเข้าไป
ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ
ต้องบินเข้าไป
รับสุดท้ายว่าสุดท้ายอากาศเป็นไง
วันสุดท้ายอากาศ จะดีครับ จะดีหน่อยเพราะว่าลงมาที่เนินแปดร้อยหกสิบ
เปิดนะเปิด
อืม
เราไม่ต้องห่วงแต่ ก็ยังมีบ้างเครื่องผมลงไปรับก่อน
อืม
เครื่องผมหนึ่งหนึ่งสี่
อืม
เป็นเครื่องแดงเนี้ยอีกเครื่องจะวนรออยู่ก็เครื่องสามจุดหนึ่ง
อืม อืม
ในระหว่างนั้นเรายังติดต่อกันอยู่เพราะระหว่างที่จะเอาร่างผู้เสียชีวิตขึ้นน่ะ
อืม
ก็จะแบบเก้งก้างประตูปิดไม่ได้ช่างพยายามปิด ก็ให้คนพยายามดันปิดประตูได้ข้างบนบอกว่า หนึ่งหนึ่งสี่เร็วๆหน่อยเมฆกำลังมาอีกแล้ว
อืม อืม
ก็ต้องพยายามรีบก็ต้องทำงานแข่งกับอุปสรรคคือเมฆตลอดไม่ใช่เข้าไปแต่ละเที่ยวเราเราเข้าไปสบายสบาย
ฟังดูก็คือไม่มีแม้แต่เที่ยวเดียวที่สบายเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีฮะ
ฮอเนี่ยนะฮะ
แต่ละ ครับแต่ละเที่ยวนี่เราจะต้องวางแผนแล้วก็ต้องกะเกณฑ์ว่า เขาจะมาอีกหรือเปล่าถ้าเมฆนะถ้ามาอีกแต่เราสองเครื่องเนี่ยเราต้องคุยกันตลอด
โทษนะฮะ ไม่กี่วันเนี่ยเสี่ยงตาย สามสี่สิบ ครั้ง
ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราพยายามดูให้ปลอดภัยที่สุด แต่ เราต้องทำ
ทั้งหมดนี้คือภารกิจ
ครับ
แล้วก็เสร็จสิ้น หัวหน้าเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม
ผมเชื่ออยู่แล้ว
อืม
ผมเชื่ออยู่แล้ว ทุกครั้งที่เข้าไปผมก็จะบอกจะบอกว่าเออพระเจ้าอยู่หัว ขอบารมีหน่อยผมจะไปสักสี่ห้าวันเจ้าที่ผมจะไปสักสี่ห้าวัน ลูกเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ผมจะทำที่อยู่ให้ท่านผมจะทำที่อยู่ให้ท่านสมบูรณ์ให้ป่าที่สมบูรณ์ท่านจะเป็นที่อยู่ของท่านก็ช่วยดูแลเราด้วยนะ ถ้าเราคิดไปดีก็แล้วแต่ท่านพิจารณาว่าทำทำอะไรก็ได้แต่สิ่งที่เราทำคือเราทำดีทุกครั้ง เราคิดดีกับป่าแห่งนี้ทุกครั้ง
พูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงไหม
ก็ก็มีบ้างว่า ในการปฏิบัติครั้งนี้ ทำเพื่อชาติเพื่อทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้รอดปลอดภัย สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีก็เป็นส่วนรวมนะเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง
ผมขออนุญาต ครอบครัว เขารู้ใช่ไหมฮะว่าพี่ต้องบินไปบินมาในจุดนี้
ครั้งแรกผมไม่ได้บอก
ทำไมไม่บอก
กลัวห่วง กลัวเขาห่วงแต่ผมตั้งใจมาทำงาน
ไม่บอกครอบครัว
พอได้ยิน ยังไม่บอกครับตอนแรก
แต่ตอนหลังเมื่อบอก
เขาเข้าใจครอบครัวผมเข้าใจครับว่า ถ้าจะโทรมารบกวนอะไรเนี่ยเขาเข้าใจแต่เขาจะติดตามข่าว
ครับ ผมเชื่อว่าครอบครัวพี่น้องประชาชนที่ดูรายการอยู่ก็ขอบคุณ อาจจะเป็นตัวแทนในขอบคุณหัวหน้าขอบคุณนักบินขอบคุณเจ้าหน้าที่มากมาย
ครับ
ที่ทำงานในนั้น
ครับ
จนกระทั่งเสร็จสิ้นภารกิจหัวหน้ามีอะไรจะพูดไหมฮะ
ผมต้องขอขอบคุณท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แล้วก็ท่านรองแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกนายที่ทำงานในหน้าที่นี้รวมทั้งประชาชนที่บริจาคสิ่งของเป็นเป็นเสื้อผ้าบ้างเป็นอาหารบ้างเป็นปัจจัยเป็นเงินบ้างอะไรบ้างที่มาสนับสนุนในการขาดแคลนในเรื่องภารกิจครั้งนี้ผมขอบคุณและซึ้งน้ำใจจริงๆแล้วผมว่า เออน้ำใจตรงนี้มันเป็นหยดหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออยังมีคนห่วงใยสนใจเราอยู่
ครับ
ผมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ผมว่าในหลวงท่านดูอยู่ ผมว่าท่านเข้าใจว่าภารกิจของอุทยานเนี่ยมีมากกว่านี้
ครับ
ยังมีหนักหนาสาหัสมากกว่านี้
ครับ
ครับ
หัวหน้าบอกกับป่าอะไรไหมหลังจากเสร็จภารกิจ
ผม จุดธูปเทียนครั้งสุดท้ายผมเป็นคนออกจากป่ามาคนสุดท้าย ผมบอกกับพี่นักบินทุกคนว่าพี่รับลูกน้องผมกลับก่อนผมจะเป็นคนสุดท้ายที่จะออกจากป่าแห่งนี้ผมก็เอาเครื่องเส้นไหว้ไปบอกเจ้าที่เจ้าทาง ผมก็บอก เจ้าพ่อตะนาวศรี เจ้าพ่อมากิเอะ มาเอะคิเป็นเป็นเจ้าพ่อต้นน้ำของพม่าเจ้าพ่อสารวะ ลูกเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยทั้งปวงที่อยู่ในป่า บัดนี้ได้นำร่างผู้เสียชีวิตกลับหมดแล้วตามที่ได้ขอไว้ แล้วก็การสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ก็ขออย่าให้เกิด และข้าพเจ้าทุกนายเป็นเจ้าที่ของทุกนายขอสัญญากับป่าแห่งนี้ว่าเราจะดูแลป่าจะทำที่อยู่ของให้ท่านให้สมบูรณ์ให้ป่าแห่งนี้สมบูรณ์ จะมีภัยปัจจัยภัยคุกคามต่างๆเราจะปกป้องผืนป่าแห่งนี้แล้วตามพระราชบัญญัติของเจ้าพระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวที่ให้ดูแลรักษาป่าแห่งนี้ให้กับคู่ของคนไทยจะเป็นผืนป่า ไม่จำเป็นต้องเป็นมรดกโลกขอให้เป็นเป็นมรดกแผ่นดินเท่านั้นเองครับ
ขอบคุณมากครับทั้งสองท่าน